สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะเอามื้อนี้พี่น้องมาตามแนวทางเนาะเจ๊นางไก่ย่างครับผม อ่างวดที่ผ่านมาฟันศูนย์เจ็ดพี่น้องออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับผมเนาะ อ่า เสียดายหลายพี่น้องเสียดายหลายอัดศูนย์เจ็ดจังอ่าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดพี่น้อง อัดเต็มทีเลย เอางวดนี้ฝันต้องงวดเลยพี่น้องเด้อของเจ๊นางไก่ย่างอ่ารอติดตามรับชมรับฟังมันแบบครับผม อ่าของเจ๊นางไก่ย่างเด้อพี่น้องเด้อ อ่าจะเป็นยังไง ยินข่าวว่าฝันต้องงวดแล้วพี่น้อง อ่าเป็นจะฟันตัวใด เนาะอย่าพลาด ไปรับชมรับฟังนำกันครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ อ่ากดติดตามเป็นกำลังแรงใจพี่น้อง กับทีมงานครับผมเนาะ อ่าเป็นยังไงบาทมาพอดีอยู่พอดีพี่น้องบ้านไปไส อ๋อ อืมมาซ่าก็นี่อาจจะบ่เห็น
เห็นแล้ว
อืมบ่เห็น
งานหลาย
โอ้
โอ้งานหลายว่าสั่นยินว่าสั่นพี่ครับผม
อืม มามา
งานหลายงานหลาย
อยู่หมองเก่านี่ละพี่น้องที่เดิมที่เก่า
เออมอง
เออ
หมอง
สู้มองหมาเนี่ยว่า
หมองเฮงหมองปังก็หมอง
โอ้ยคนนั้นเด้อมันปลาตายเนาะ
เออ
เออ
ปลาที่เก็ตตายมันสิซื้อแต่เก็ตศูนย์แล้วไปสิว่าตายมัน้ก็ศูนย์ศูนย์เนาะเนี่ยบ่
โอ
เออ
มักเนาะ
เออ
มักแต่หกศูนย์เจ็ดศูนย์
อ่า
โอ้ยเนาะ
หกศูนย์เจ็ดหกเจ็ดศูนย์เพิ่นว่า
เออ
ฟันมาเลยพี่น้อง
อืม
เออ เออออกศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ว่ะ
เออ
อ่า
โอ้ย
ตายเมื่อตัวตัวกันนะแต่เพิ่มอีกจักศูนย์จักอีกถึงเป็นศูนย์ศูนย์เนาะ
เออ เออ
ก็ทั้งก็ได้ศูนย์ในลูกความได้ว่าปลาเป็นมัดเนาในรถ
เฮาก็ได้
เออเน่าในรถตี
ลูกออก เออ
ตายต้องหกตัวตี
ศูนย์ในลูกความมันก็มันจะหูแล้วรถมาไห้นละ
โอ
เออ
ศูนย์ว่าแต่
อืม
เอาปลามาตายเน่าอยู่ในรถเอา
อ่า โอ้
เที่ยตั้งหูโตตาย
อืม
ว่า แล้วตายตายเบิดเนาะ
เออ
ครับ
อีแต่ปลามีเจ็ดปะนี่
อ่า
เพิ่นว่าเพิ่นว่าปลามีเจ็ดปลานิ่มเนาะ
ครับ
เลยว่าปลามีเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์หกศูนย์เสร็จแล้ว
เออ
บัดออกมาเจ็ดศูนย์ศูนย์
<laughs> เออ
เออ
หันว่ากันได้ห้าทั้งประเทศได้ว่าจะไปเลขตัวนี้พี่น้องเอ้ย
แม่น
เออ หมดคำสิเว้าพี่น้อง
โอ้ยกันสิบอก
เออ
อืม
อ้างว่าเนี่ยฝันและล่ะ
โอ
ใช้ความฝันเด้อ
้
เออเอา
ฝันเมื่อคืนนี่จักสิไปเที่ยวไสสิไปขี่รถไฟ
อืม
ไปซ่านตะดารถไฟ
อืม
ป้าโท
แล้วมีได้ขบวนมันว่ารถไฟขบวนที่เจ็ดสิบห้ามาแล้วเด้อว่าซั่นไผสิขึ้นคันนั้นว่าซั่น
เออ
กำลังเขามาแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าเตรียมตัว้เด้อว่าซั่นนายสถานีประกาศ
โอ เออ
ประกาศใส่ไม้ใส่บักคาโล
แม่น แม่น นี่รถไฟขึ้นมา
อืม
จอดปุ๊บเจ้าของก็ขึ้นไปหาหมายเลขที่นั่งเจ้าของ
ครับ
อืม
หมายเลขที่นั่งนั่นนั่นศูนย์หกสาม
เออ
เอ
ไปหาไสก็บ่เห็นเบิดขึ้น
อืม
เห็นแต่ศูนย์เห็นแต่แปดหกสาม
อ้าว
อัน
อย่างหาที่ดังหมดขึ้นเลย
แมน
โอ้
<laughs> มันเราบ่มีตัวอยู่ในบัตรอันเฮาซื้อนะ
อืม
อ่า
ในความคิดฝันนั่น
ตั๋วตั๋วที่เฮาซื้อไว้
แม่นเราซื้อไว้มันเป็นศูนย์หกสาม
อ่า เลขที่นั่งแม่นบ่
แม่นเลขที่นั่งน่ะย่างเลาะบนตู้ใดก็บ่มี
โอ้ย
ปัจจุบันนั้นมันคือบ่มีว่าซั่น
ครับ
มันแม่นเขาเจ้าพิมพ์ผิดให้บ่ว่าซั่นมีคนว่าเนาะ
อ่าอ่าอ่า
จักแล้วซั่นดอกเพิ่นก็พิมพ์มาสิล่ะข่อยสินั่งจังไดล่ะว่าซั่นว่าน่ะข่อยคือบ่มีหม้อง้นั่งล่ะบาดนี้ว่าซั่นว่า
โอ ครับ
บ่มีหม้องนั่งกันศูนย์หกสามมันมีคนนั่งบ่บ่มีคนนั่งเจ้าก็นั่งไปโลดว่าซั่นมีคนว่าเนาะ
อ่า
เอาถ้าเพิ่นขึ้นมาปลายทางก็สิบ่ได้ยืนบ่ว่าซั่นว่า
เออเขาเจ้าก็สิว่าตัวตี
อืมเอาพอปุ่นค่อยจังงั้นมีคนมานั่งค่อยจังยืนว่าซั่นว่า
โอ้ เป็นบัตรยืน
ก็เลย บ่ทันได้นี่เลยได้เสด็จตื่นก่อนนี่ความฝันเด้อ
ครับ
<laughs> เพียงความฝัน
อ่า เป็นความฝันพี่น้องเอามาแบ่ง
<laughs> จ้าเป็นเพียงความฝัน
แบ่งปันสู่กันฟัง
แบ่งปันสู่กันฟัง
วัดได้นั่งนี่ได้นั่งเอ่อเก้าอี้ที่เท่าไหร่ก่อน
แต่นั่งไงมันบ่ได้ในใดนั่งบ่กล้านั่งของเจ้าของมันศูนย์หกสามมันบ่มีมันมีแต่แปดหกสามบ่กล้านั่งความหมายน่ะ
โอ้
แม่น
บัตรตั๋วที่ซื้อไว้นี่คือศูนย์หกสาม
แม่นไปลอกหามันบ่มี
มันบ่มี
เลยบ่ได้นั่ง
อ่า แต่ว่าเก้าอี้หมองมันว่างคนแปดหกสาม
แม่นเพิ่นว่านั่งไปโลดบ่หาเพิ่นนั่นมาไล่เอาไล่เพิ่นมาไล่ค่อยลุกว่าซั่นว่า
เออมัน มันบ่แม่นบัตรของเจ้าของเนาะ มันบ่แม่นที่นั่งของเจ้าของ
แม่น บ่แม่นที่นั่งของเจ้าของก็เลยว่าเพิ่นว่านั่งไปก่อนโลดว่าซั่นมีคนว่า
อ่า
เออ
เดี๋ยวเขาเจ้าขึ้นมาค่อยลุกว่าซั่น
โอ
ก็เลยบ่ได้ได้นั่งได้หยังเลยสะเดิดตื่นก่อน
้
โอ้
อืม
อืม ยังไม่ไปอ่อนร้อน
<laughs> อย่ามันไปแล้วรถไฟเด้
เออ
เออ
อืม
ขบวนสุดท้ายเด้
นี่ล่ะความฝันน่ะล่ะนี่ความฝันเด้อ
อืม อืม
โอ้ เคยฝันจังซี่บ่เจนางเคยฝัน
รถไฟขบวนที่เจ็ดสิบห้าวะที่
แม่น
โอ
เพิ่นประกาศว่าขบวนที่เจ็ดสิบห้าเข้ามาแล้วเด้อผู้ใดที่ขึ้นว่าซั่นว่า
้ เออ
อ่า ใครจะ
เตรียมตัวเด้อว่าซั่นว่าน่ะ
เออ
ใครจะไปเตรียมตัวขึ้น
อืม คนลังขึ้นเรื่องยาวยาวอยู่
อื
เจ้าได้หมายเลขที่เท่าใดหมายเลขที่นั่งซั่นมีคนถามเนาะ
ม
เออ
ข้อยได้ศูนย์หกสามแม่นอยู่ทางใดซั่น
อืม
คุณเด้อรอไปพุ่นเด้อรอไปพุ่นเด้อเดี๋ยวไปอ่านทางใดก็บ่มีของเจ้าของ
ครับผม
มีแต่นั่นแปดหกสาม
เออ ว่างอยู่หั่น
เออว่างอยู่ค่ะเอาละบาดนี้มันคือบ่มีของข่อยบาดข่อยสินั่งจังไดล่ะบาดนี้ซั่น
เออ
นั่งไปก่อนก็ได้เพิ่นทันได้มาดอกว่าซั่นว่าเอาบ่มายามนั้นมาเฮ็ดจังไดซั่นเขาจังลุกให้เพิ่นว่าซั่นว่า
เออ
อื
ก็เลยโชว์กับเพิ่นก็เลยสะเดิดตื่นก่อน
ม อืม
<laughs> นั่นล่ะเด้อความฝันนั่นแหละ
เออ
เออ
<laughs> มาก็
อ่า
พิจารณาเอาเด้อ
ศูนย์หกสามนี่มันก็มีอยู่ในป้ายทะเบียนพร้อมแม่นบ่เจ้
บ่มาก็ จ้าอยู่ในป้ายทะเบียนพร้อม
อืมโอ้ป้ายทะเบียนรถอีก
รถ รถคันเก่านี่ติ
แม่นรถจำเด้ศูนย์สาม
อืม อืม
เออ
หากผู้ใดมากะ
อืม
นี่เอาเด้อบ่มากะผ่านไปเนาะ
แม่น
เป็นความฝันเนาะ
เออ
เออความฝันเฮาก็คือความฝันนั่นล่ะ
เออ เอาก็บ่ได้ว่า เน้นเน้นก็บ่ได้ว่า
<laughs> นักนักก็บ่ได้ว่าติ
นักๆก็บ่ได้ว่า
โอ้ย
นี่มันเพียงความฝันวันนี้
ติมีแต่ทางช่องว่าติอย่างนี้จังได๋
ไปขายหน้าตัว
อันนี้แค่ความฝันไง
เอ้าบัดแต่ว่าอันไผสิขึ้นก็ขึ้นเด้อนี่แหม
เออ
อืม
เออ
เฮ้มันเป็นจังได
เป็นว่า
ขบวนที่เอ่อ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าไผสิขึ้นก็ขึ้นเด้อนี่
ขึ้นมาก็ห้าแปดเท่านั้นแหละ
โอ้
เออมันมันสำคัญเดี๋ยวนี้เฮ้ว่าจังไดเฮ้เฮ้
ขึ้นมาก็ห้าแปดกันไว้ตัว
ขึ้นมากก็เป็นแปดห้า
อ่า
เจ็ดสิบห้าเป็นแปดห้า
เออ
แม่นตัว
โอ้
ไผสิขึ้นก็ขึ้นนี่แหม
อ่า
เออ
ไผบ่ขึ้นก็
อืมต้นตัว
ก็บ่ต้องไป
เออ
อืมขึ้นมาแปดห้าเท่านั้นตัว
เออ
เท่านั้นตัวโตขึ้น
ก็มันขึ้นก็ได้วะเถอะ
แม่นในใจเลยแต่ของก็คิดว่าสิซื้ออยู่เด้
เออ
โอ้
<laughs> คิดไว้อยู่ได้ว่าแปดห้านี่
เออมันเพราะว่ามันขึ้นได้เนาะไผอยากขึ้นก็ขึ้นเด้
แม่น แม่น
กันไว้
ว่ากันจักหน่อยตัว
กันไว้ยังน้อยมันมีแปดห้าแปดหกก็มีอยู่นี่
แปดห้าห้าแปดนี่แน่แหละเออนั่นล่ะแค่นั้นล่ะ
อืม โอ้
เอ้ยไผ
ตำไทยตำลาวตำ
หาเพิ่นผู้ใดมาไก่เพิ่นนี่เอาหันเพิ่นบ่มากับผ่านไปเนาะพ่อเนาะ
อืม
แม่
นั่นความฝันเนาะ
อืมครับ
บ่เบาสู่กันฟังซื่อๆ
อืมอืม
เออหามันแม่นว่าสิว่าบ่บ่แบ่งปัน
อืมอืม
เออ
อ่า
<laughs> แต่ว่าบ่ให้บ่บ่เน้น
เออ
บ่เน้น
จ้าเพราะว่ามันเป็นความฝัน
อ่า
เนาะ
เพราะว่าเจะคล้าของกันเน้นเจะคล้าของอยู่แล้ว
เอา <laughs>
เออของเน้นเจ้าของกันห้าแปด
เออ เออห้าแปด
แม่น
เออ
โอ้
แปดห้าห้าแปดเจ็ดห้าหกเจ็ด
อ่า
แปดห้าเจ็ด
โอ
เน้น้เน้นสองตัวนี่ละ
สองกับหกสาม
เออก็หกสาม
เพราะว่า
จ้ะ
หมายเลขที่นั่งเพิ่นก็บ่นั่ง
มัก สิซื้อเท่านี้แหละ คิดว่า
ฮะ
ซื้อหกสามห้าแปดเจ็ดห้าเท่านั้นสามตัวที่เจ้าของคิดว่าถึงซื้อหนัก
หกสาม
จ้ะ
ห้าแปด
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
แม่น
อื
สองตัวนี้เอาแค่สามหางนี่
ม
ยังมักแค่นั้นล่ะ
อืม
อ่ะ
เพราะว่าอยู่ในบัตรนั่นนั่งก็บ่ได้นั่ง
แม่มันบ่ได้นั่ง
อ่า
มันบ่แม่นของเจ้าของมันนั่งบ่ได้
โอ้
อ่าบัตร
ต้นไม้ของมันอ่ะ
อ่า
อืมอืม
อ๋อ
บัตรก็หาบ่พ้อหมายเลขที่นั่งก็ได้
บัตรถืออยู่แต่ว่าหาเลขที่นั่งบ่พอ
อ่า อ่า
อ่านไปดำอยู่นี่ของข่อยมันอันนี้ศูนย์หกสามเหมือนกันว่า
โอ้ อ่า
มันบ่มีเลยวางซิมันมีแต่แปดหกสามเดี๋ยวข่อยนั่งจังไดซั่นว่า
อืม
นั่งไปก่อนซั่นเพิ่นว่า
อืม
เดี๋ยวเพิ่นมาค่อยจังลุกให้เพิ่นเพิ่นน่ะเอ้าวันนี้สิเฮ็ดจังไดเพิ่นมาน่ะก็เลยสะเดิดตื่นก่อนเถียงกับเจ้า
อื
โอ
ม้
ว่าได้
อ่า
ตัวศูนย์หกสามกับแปดหกสามบ่นัง
อ่า
เออแต่ว่าขบวนที่มาหันเจ็ดสิบห้า
เออ
แม่น
ใครอยากขึ้นก็ขึ้นเด้อวะเดีย
เออใครอยากขึ้นก็ขึ้น
อืม ไปอยากขึ้นเด้อแบบ
อืม
อืม
ก็ได้เน้นไปที่สองตัว
จ้ะ
<laughs>
โอเคเนาะ
ครับผม
โอเคละ
ผม
เอาขอบคุณเจนางครับ
หลายครับผม
รับแขกกัน
อ่าอ่าเอาพี่น้องเดี๋ยวเอ็มมินจะสรุปให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าสำหรับแนวทางเจนางครับ
ใช่ไหม
เนาะจะสรุปให้แล้วพี่น้องเด้อสรุปครับผม
อย่าเอา
เนาะทั้งหมดทั้งมวลที่เพิ่นเว้าไปเว้ามากะก็คือว่าเพิ่นจะไปเที่ยวเนาะขึ้นรถไฟพี่น้องเขานายสถานีประกาศว่าอ่าขบวนที่เจ็ดสิบห้ามาถึงแล้วใครจะขึ้นก็ขึ้นใครซื้อตั๋วแล้วขึ้นได้เลยเพิ่นว่าเนาะตั๋วเพิ่นซื้อหมายเลขศูนย์หกสามครับแต่ว่าบ่มีหม่องนั่งพี่น้องอ่ามีหม่องเดียวคือแปดหกสามแต่ว่ากับบ่นั่งเนาะสำหรับเจ๊นางไก่ย่างอันนี้เป็นความฝันเพิ่นเนาะพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะขอให้เฮงๆปังๆครับผมอ่ะโชคๆมันๆลำๆด้วยๆสุขุทุกคนครับสวัสดีครับ